สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Guide Boat Channel วันนี้ Energy เยอะนะฮะเพราะว่าไปดูช่องแบบที่ดังๆมากันนะครับว่าโอ้เขาทำคลิปกันยังไงนะ สรุปแล้วเลยต้องมี Energy นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องแบบว่า energy เยอะๆบ้างนะครับเผื่อจะดังบ้างนะ ตอนนี้ก็โอ้โห ขอบคุณทุกคนที่กด Subscribe มามากๆเลยครับ 800 กว่า sub แล้วนะครับ อีกนิดเดียวก็ถึงล้านและขาดอีกแค่ 999,000 กว่า
999,000 กว่ากว่า 999,000 กว่ากว่า
เองนะครับ ก็เข้ามาช่วยกัน Subscribe ให้กับช่อง Guide Boat Channel ด้วยนะครับ ก็ต้องขออนุญาตบอกก่อนนะว่า เราจะไม่ได้ทำคลิปแค่เฉพาะเกี่ยวกับต้นไม้นะครับ คือเราเริ่มจากต้นไม้จริงๆนะฮะแต่ว่า ความตั้งใจตั้งแต่แรกเลยเนี่ยคือไม่ได้จะทำแค่เฉพาะต้นไม้เท่านั้น คือจะทำอย่างอื่นด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไลฟ์สไตล์เรื่องการท่องเที่ยวนะครับ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของ คอนเทนต์สนุกสนุกอะไรก็ตามแต่นะครับ ที่จะค่อยๆทำขึ้นมาครับ แต่ต้นไม้เราก็ยังจะทำอยู่นะครับ ยังไงก็ต้องกราบขออภัยนะครับ ท่านที่เข้ามาติดตามเพื่อที่จะชมแต่ในเรื่องของต้นไม้อย่างเดียวนะครับ ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะ ก็ชี้แจงไว้ก่อนว่าเราจะทำหลายๆคอนเทนต์นะครับ ที่เข้ามาอยู่ในช่องของ Guide Boat Channel นะครับ ยังไงเนี่ยก็อย่าเพิ่งกด ยกเลิกการติดตามนะยังไงติดตามกันต่อไปก่อนนะครับ เผื่อว่าจะมีอะไรที่ท่านสนใจอีกนะฮะเนาะก็เดี๋ยวมาลองดูกันครับสำหรับคลิปนี้ครับเราจะมาทำคอนเทนต์หน้าด้านนะ <laughs> เรียกว่าคอนเทนต์หน้าด้านเนาะก็คือกล่องสุ่มของเรานี่แท้แน่ นะคือเราคอนเทนต์หน้าด้านยังไงนะครับ คือกล่องสุ่มปกติคนอื่นเนี่ยเขาจะไปซื้อกันนะฮะไปซื้อกันมาว่าแบบเอ้ยขอแบบซื้อกล่องสุ่มเจ้านู้นเจ้านี้เจ้านั้นนะครับ แต่ช่อง Guide Boat Channel ครับ เงินน้อยฮะต้องบอกไว้อย่างนี้เลยว่าเงินน้อยเราไม่มีงบนะครับ ที่จะไปซื้อกล่องสุ่มมาแบบเปิดรีวิวอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ครับเราเลยเรียกคอนเทนต์นี้ว่าคอนเทนต์หน้าด้านเราไปโพสต์ Facebook ขอนะฮะขอเพื่อนๆครับ พี่ๆน้องๆที่รู้จักกันเนี่ยใครผ่านมาเห็น ก็เมตตาช่อง Guide Boat Channel ส่งกล่องสุ่มมาให้เราหน่อย เราได้มานะครับ มีคนเมตตาเราด้วยนะฮะได้มาทั้งหมด 7 กล่องด้วยกันนะครับ 7 กล่องด้วยกันนะแต่นะครับเราจะมีกล่องหนึ่งที่ต้องขออนุญาตเปิดไปก่อนแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวเอามาให้ดูก่อนเลยนะฮะคือกล่องนี้นะครับ กล่องนี้ครับจะต้องขอเปิดก่อนนะครับ เพราะว่ามาจากน้องจ้ำจากอรัญญประเทศเลยครับ ซึ่งน้องจ้ำเนี่ยเป็นสายต้นไม้สายฮาวเทียครับไม้อวบน้ำนะก็กลัวว่าจะส่งมาเป็นฮาวเทียนี่แหละนะครับ ก็เลยขอเปิดดูก่อนดีกว่า เพราะกลัวเขาจะตายถ้ามาเปิดพร้อมกันนะ นี่ น่าจะใช่จริงๆนะครับในกล่องมีอัดกระดงกระดาษอะไรมา นี่ใช่แน่นอนนะครับพันล้านเปอร์เซ็นต์นะฮะ เดี๋ยวแกะไม่ออก ก็ฮาวาเทียก็เป็นประเภทไม้อวบน้ำนะครับซึ่ง เป็นต้นไม้น่ารักน่ารักนะปลูกในบ้านแบบได้ทุกคนเลยนะครับแล้วก็เลี้ยงไม่ยากนะครับเลี้ยงไม่ยาก นะเวลาเขาแพ็คส่งเนี่ยเขาก็จะเนี่ยครับห่อกระดาษทิชชู่อะไรอย่างเงี้ยนะมา ไม่ได้อัดใส่กระถางมาเหมือนต้นไม้อื่นๆทั่วไปครับ นี่ เป็นฮาวาเทียใบแข็งนะครับ มองเห็นไหม นี่นะฮาวาเทียใบแข็งครับผม เนาะก็ไม้น่ารักน่ารักอย่างนี้นะครับเนาะเป็นฮาวาเทีย ลิมิฟอเรียมารอตนะครับหรือว่าคนไทยเขาจะเรียกกันว่าม้าเวียนนะฮะม้าเวียนนะ ก็นี่ครับใครสนใจจะปลูกต้นไม้อะไรนะก็ฮาวาเทียก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลี้ยงง่ายๆอ่ะก็ขอบคุณน้องจ้ำมากๆนะครับที่ส่งฮาวาเทียมาให้เราอีกหนึ่งต้นนะครับเป็นกล่องสุ่มก็เราจะไม่ส่งกลับ <laughs> ยึดนะครับก็เอาไปปลูกต่อนะครับผมขอบคุณมากๆครับเนาะโอเคนะครับก็เป็นกล่องของน้องจ้ำนะครับเป็นกล่องของน้องจ้ำเนาะซึ่งจะส่งเป็นต้นไม้มานะครับเราก็เลยต้องขออนุญาตเปิดกล่องก่อนนะครับเปิดกล่องก่อนเลยนะเพราะไม่งั้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวต้นไม้เขาจะตายได้ครับก็ ต้องขออนุญาตนะสำหรับกล่องหนึ่งครับส่วนที่เหลือตรงนี้มีทั้งหมดอีก6กล่องด้วยกันนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเราได้อะไรกันมาบ้างนะครับก็เริ่มที่นี่กล่องนี้ก่อนเลยฮะ กล่องนี้เป็นของพี่ไปนะครับพี่ไปนะก็พี่ไปนี่เป็นลูกค้าครับที่เคยไปตุรกีด้วยกันนะก็ขอบพระคุณมากๆครับที่เรียกว่า ไม่ลืมกันแล้วก็เมตตาน้องเสมอมาเลยนะครับก็ส่งมาให้เราด้วยกล่องหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาแกะกันนะฮะของพี่ไปนะว่าจะเป็นอะไร นี่ อะไรอ่ะกล่องสีฟ้า มันอ่านว่าไอทราเหรอ มาโคฟาเหมือนจะเป็นยาหรือเปล่า พี่ไปส่งอะไรมาฮะยาบ้าหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่นะ พี่ไปเขายิ่งเป็นแบบว่าสายฮาฮาอยู่ด้วย เดี๋ยวส่งมาปุ๊บอ้าวโบ๊ทพี่ฝากส่งไปที่เอเจนต์เชียงรายหน่อยอ้าวสวยเลย ตอนแรกคิดว่าเป็นกล่องยานะครับ ตอนแรกคิดว่าเป็นกล่องยา นะเพราะว่ามันเขียนแบบว่าจากมาโคฟาอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกคิดว่า เป็นยาแน่ๆนะครับ พอเปิดมาฮะ เป็นยาจริงๆ นะ <laughs> ครับ นี่มาเป็นแผงเลย <laughs> ฟ้าทลายโจรนะครับฟ้าทลายโจรเนาะแล้วก็เป็นพวกนี้ครับ แอลกอฮอล์ล้างมือเหมาะกับยุคนี้มากๆนะครับ ยุคโควิดโอไมครอนกำลังระบาดหนักๆเนี่ยนะครับเนาะแล้วก็มีโอ้เยอะเลยอ่ะ นี่ก็เป็นเจลล้างมือเหมือนกันนะครับ มีเจลมีแอลกอฮอล์มีฟ้าทลายโจรนะครับน่ารักสุดๆนะฮะก็เป็นห่วงสุขภาพน้องด้วยเพราะว่าทำงานเจอคนเยอะนี่ครับมีโน้ตมาให้ด้วย take care นะครับโบ๊ท พี่ไปนะครับก็ขอบพระคุณพี่ไปมากๆนะครับสำหรับกล่องสุ่มกล่องนี้ฮะก็เป็นของที่เอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆด้วยนะครับแล้วก็อีก2วันผมกำลังจะไปตุรกีเนี่ยนะครับก็เรียกว่าสามารถพกไปใช้ได้เลยฟ้าทลายโจรก็เอาไปเผื่อได้เลยเผื่อติดไว้ก่อนนะครับขอบคุณมากๆจริงๆนะครับอ่ะมาเราไปกล่องต่อไปฮะเมื่อกี้ก็ถือว่าเป็นกล่องที่2แล้วนะเพราะกล่องแรกเนี่ยถือว่าเป็นของน้องจ้ำนะครับกล่องนี้ก็จะเป็นกล่องที่2นะครับอันนี้เป็นกล่องที่3ครับมาเป็นถุงนะฮะมาเป็นถุงก็จากน้องเจินนะครับน้องเจินก็จะเป็นไกด์นะครับที่สังกัดอยู่ในออฟฟิศเดียวกันนะฮะ ยังไม่ได้แกะนะเขาส่งมาให้เป็นถุงข้างในก็มีถุงอันนี้น่าจะเป็นขนม มาเปิดดูกัน ขนมจากเมืองจีนนะครับโอ้โห เล นี่เลรสอะไรอ่ะ อ่านเก่งซะด้วยนะครับอ่านไม่ออกใช้วิธีชิมเลยแล้วกัน อ่านไม่ออกจริง คือไม่ได้ถนัดภาษาจีนนะครับปกติคือ ภาษาคนก็พูดไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว มันประมาณรสเบคอนนะ เบคอนบาร์บีคิวอะไรแบบนี้แต่อร่อยอ่ะ รสนี้อร่อยครับ ถ้าเพื่อนๆไปเจอนะแบบเนี้ยกินได้เลยอร่อย very good ขอบคุณน้องเจนมากๆ กลัวหิวนะคือกินขนมแล้วกลัวหิวน้ำส่งนี่ เคยเห็นกันไหมใครไปเมืองจีนเคยเห็นไหม น้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าวอันนี้มันจะเป็นแบบ คือมันจะไม่ใช่น้ำมะพร้าวแบบบ้านเรากินนะมันเป็นเหมือนกะทิเลยอะฮะคล้ายๆกับกินกะทินะแต่ว่าอร่อยนะคือแช่เย็นกินแล้วอร่อยว่าแต่ว่าตอนนี้จะขออนุญาตยังไม่กินนะต้องขออนุญาตแช่เย็นก่อนนะครับแต่อร่อยปกติไปจีนก็จะกินอยู่ประจำนะครับอันสุดท้ายฮะ อะไรวะเนี่ย เพื่อน ปีกไก่ กินได้เหรอเฮ้ย ถามจริง อันนี้เขาเรียกขนมเหรอ แกะเลย ลอง เฮ้ย เจ๋งนะ ข้างในมาเป็นห่อเล็กๆอย่างนี้ครับ มันหมดอายุวันไหนวะเนี่ย อาชิบหายแล้วหาวันหมดอายุอ๋อเจอแล้วเจอแล้ว เดี๋ยว หน่องเจินหน่องเจินมันหมดอายุแล้วไหม อันนี้มันคือวันผลิตหรือวันหมดอายุอะครับเนี่ย วันที่ 23 เดือน 10 ปี 2021 เราอนุมานว่าเป็นวันผลิตแล้วกันนะครับ เดี๋ยวน้องจะเสียใจ นี่ เราก็ต้องแกะลองชิมให้ดู นี่มันมาเป็นอย่างเงี้ย แล้วมันแบบเปียกๆชุ่มๆเลยนะ เจิน เจิน พี่ไม่ไหว อันนี้พี่ไม่ไหว ขอถังขยะ อันนี้ขอโทษนะพี่ไม่ไหวพี่ไม่ไหวจริง ถ้าเพื่อนๆอยากลองกิน ไปหาซื้อดูนะครับเป็นหนูไม่ไหว กินน้ำมะพร้าวเลยได้ไหม ดีขึ้นเยอะ คือ รสชาติมันยังไงอะ อธิบายไม่ถูกอะมันอธิบายเป็นคำพูดไม่ถูกเลยจริงๆต้อง ลองไปกินเองนะครับลองไปกินเองนะ ของน้องเจนจบไปนะครับก็ส่งขนมมากับน้ำมะพร้าวมาครับก็ขอบคุณน้องเจนมากๆเลยนะครับอ่ะกล่องต่อไปนะครับกล่องต่อไปนี่ กล่องนี้ของน้องพึ่ง น้องพึ่งคือเป็นไกด์นะครับเป็นไกด์ที่อยู่ที่ออฟฟิศเดียวกันเหมือนกันนี่แหละนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าน้องเป็นคนจันทร์นะครับจันทร์ที่อะไรมากๆนะ เนาะเป็นน้องที่จันทร์อะไรมากๆเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะก็ไม่รู้จะส่งอะไรมานะ มัน น่าจะแปลกประมาณนึงคือต้องบอกก่อนว่ากล่องนี้เนี่ย คาดหวังนะฮะเราคาดหวังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าคนอย่างน้องพึ่งนะครับ ที่เราถือว่าเป็นไกด์จังหวัดจันทร์อะไรที่สุดในออฟฟิศแล้วนะฮะ จะส่งอะไรมาให้เรา มันมีกระดาษปิดอยู่ เรามาดูไปด้วยกัน มีกระดาษอีกชั้นหนึ่งกูว่ากระดาษล้วนแล้วอย่างเงี้ย เฮ้ยมีของ คืออันนี้ส่งมาให้กินหรือสื่อความหมายอะไรนะครับน้องส่งกะหรี่ พับมาให้นะน้องเขาส่งกะหรี่พับมาให้ นี่นะ อะไรเนี่ย บ้านขนมป้าพินลำพูราจังหวัดตรังนะครับผมก็เป็นกะหรี่ดังจากเมืองตรังเลยที่น้องพึ่งชอบไปตีเอ้ยไม่ใช่น้องพึ่งเขาชอบไปซื้อกินอยู่บ่อยๆนะครับสำหรับกะหรี่ดังจากเมืองตรังนะฮะนี่ ไม่เคยชิมเหมือนกันร้านนี้นะเราลองกินดีกว่าปกติไปตรังนี่ก็ กินกันแต่เค้กเมืองตรังไม่ก็ไปหมูย่างไม่ค่อยกินกะหรี่เท่าไหร่นะฮะจะไม่ถนัดกะหรี่เหมือนแบบทางพึ่งนะฮะ อร่อยแป้งนุ่มมาก ไส้ก็แบบแน่นเลยอ่ะ คุ้มนะคลิปนี้ทำแล้วคุ้มอยู่นะเพราะว่าทำแล้วก็ได้กินนู่นกินนี่นะครับ ดีเดี๋ยวเราแกะกล่องต่อไปกันเดี๋ยวค่อยมากินต่อนะกะหรี่ผึ้งนะครับ เนี่ยก็ต้อง ขอบคุณนะครับขอบคุณน้องพึ่งมากๆนะครับที่ส่งกะหรี่มาให้นะครับแบ่งปันกะหรี่กันนะครับเนาะกะหรี่พับนะกะหรี่พับนะเนาะก็ต้องขอบคุณน้องพึ่งจริงๆเลย ไม่คิดว่าจะแบ่งปันได้แม้กระทั่งกะหรี่พับเลยครับ <laughs> ลืมบอกกล่องนี้ <laughs> กล่องนี้ ขอกินน้ำก่อนได้ไหม ไม่ไหวจริง <laughs> ฝืดคอมาก นะ คือรสชาติอร่อยนะแต่ว่าธรรมดาของกะหรี่พับครับคือพอกินปุ๊บแล้วมันก็จะเนี้ย หิวน้ำฝืดๆคอ กล่องนี้ครับ ของเจ๊จ๋านะครับเป็นลูกพี่ลูกน้องกันครับก็เจ๊จ๋าก็เมตตาส่งมาให้นะครับนี่ เขาเขียนทั่วกล่องเลยนะ มีลายทั่วกล่องเลยอะแต่ว่าเนี่ยสังเกตเนี่ยมันเป็นแบบ มีลิ้นยาวๆเหมือนเผ็ดๆอาการเผ็ดๆจะเป็นของกินแบบเผ็ดๆแซ่บๆหรือเปล่า ลองมาดูกันฮะของเจ๊จ๋า เฮ้ย อะไรอ่ะ ข้างในมีกล่องนึง สวยมาก โปเมโล คืออะไรอ่ะ ดูสิเพื่อนๆ เป็นแบบเหมือนของขวัญคริสต์มาสเลยนะ เนี่ย มีแบบคริสต์มาส ตื่นเต้น เจ๊จ๋าบอกมาด้วยนะว่า เก็บไว้เลยให้เป็นที่ระลึกเลย อ๋อ น่ารักมากเลย นี่ อันนี้คือได้มานี่เหมาะกับผมเลยนะ มาอย่างแรกนี่เปิดมาปุ๊บ โอ้โห ต่างหูชุดชาไข่มุกนะครับ เดี๋ยวใส่เลย โอ้โห ไม่ได้เจาะหูด้วยนะ ต้องเจาะใส่เลยมาเนี่ยนะ นี่เจ๊จ๋าให้มานะครับ แล้วก็มีอันนี้ครับ เป็นแอลกอฮอล์นะครับ แอลกอฮอล์ เจ๊บางทีมันก็น่ารักเกิน นี่ฮะ เป็นแบบพวก นี่กระเป๋าอะนะ กระเป๋าแบบใส่แก้วน้ำได้นะ ลายน่ารักมาก ไว้ห้อยมอเตอร์ไซค์ได้นะครับ สายคล้องแมส กับแมส ดูลายแมสซะก่อน ว้าว เหมาะกับ Guide Boat Channel สุดๆนะครับ ก็ขอบคุณเจ๊จ๋ามากๆนะครับ ที่สำคัญเลยมีอะไรล่ะเนี่ย มันคืออะไรอ่ะ ขอแกะดูได้ไหม แต่แบบว่าสีชมพูสีแดง อ๋อ สายคล้องแมสแน่เลย นี่น่าจะเป็นสายคล้องแมสนะครับ แล้วก็เจ๊จ๋าก็ทำพวก สายคล้องแมสพวกอะไรพวกนี้ด้วยนะ ใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ น่ารักมากๆ ขอบคุณเจ๊จ๋ามากๆเลยนะครับ โอเค กล่องต่อไป นี่ กล่องนี้ครับ ของแม่น้องยู เย้ ส่งมาให้กล่องใหญ่มาก ดูสิ คือแม่ยูกับ เจ้าอูนะครับ น้องชายยูเขา ร่วมกันส่งมาให้ จะส่งอะไรมาก็ขอไม่ขออะไรมากจริงๆ ขอแบบกล่องเล็กๆ เป็นทองสัก2 บาทอะไรอย่างเงี้ยก็พอแล้ว ไม่ต้องส่งอะไรมากล่องใหญ่เยอะแยะมากมายนะ เอาเล็กๆพอ นะ โอ้โห สงสัยกลัวผอม เปิดมาปุ๊บ ของกินล้วนๆ เลไปแล้วหนึ่ง อ่ะแมสนี่โอเคเอาไปใช้ตุรกีได้เลยอ๋อไม่ใช่ของกินล้วนๆตอนแรกเห็นแต่ขนมคิดว่าของกินโอ้ที่ไหนได้นะฮะคือส่งมาเป็นชุดสังฆทานนะครับ <laughs> มีนี่น้ำยาซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มโอ้โห นี่ฟิชเชอร์แมนไว้อมแก้เจ็บคอหลังทำคลิปปุ๊บได้อมเลยนี่ โอ้เซนโซไดน์นะหลอดเล็กด้วยไว้พกพา เจลแอลกอฮอล์นี่ไว้ล้างมือ แบบเช็ดก็มีนะแบบเช็ดก็มี โอ้โหน้ำยาปรับผ้านุ่มกลัวน้อยเพราะเมื่อกี้น้ำยาซักผ้าถุงใหญ่ส่งมาให้2ถุง นะครับ เซนโซไดน์เอา2หลอดนะ ทิชชู่นะครับหมดแล้วนะครับก็นี่นะขอบคุณแม่กับน้องอู๋มากๆนะครับสำหรับชุดสังฆทานนะฮะที่ส่งมาให้นะครับมากล่องต่อไปของแม่เราเอง ตื่นเต้นมากได้กล่องแรกเลยอันเนี้ยแต่ยังไม่แกะนะ อยากจะรู้จริงๆ คุณแม่จะส่งอะไรมาให้น้องโบ๊ทอะครับ ปับปับ ไม่ต่างกับแม่ยูเลย ชุดสังฆทานเลย โอ้โห แม่สองบ้านนี้เขาคุยกันหรือเปล่าวะเฮ้ย ว่าคุยกันแน่นอนเลยแล้วก็ส่งสังฆทานมาให้คนละชุด เมื่อกี้แม่อยู่เนี่ยคือ เป็นของกินขนมมีน้ำยาซักผงน้ำยาซักผ้าอะไรอย่างนี้แม่โบ๊ทส่งมาแบบประทังชีวิตมาม่าก่อนเลยนะ2ห่อ โอ้โห เดี๋ยวแม่เดี๋ยว ซอสภูเขาทอง แม่ส่งมาเพื่อ โอ้โห คือที่บ้านเหลือใช่ไหม ซอสภูเขาทองไม่พอครับเพื่อน ซีอิ๊วขาว ตราเด็กสมบูรณ์ คุณแม่ นี่สาลายแม่ เมื่อกี้ไวๆอันนี้มาม่านี่ จะบอกว่าแม่ส่งมาเนี่ยมาม่าเนี่ยมาถึงหนูอ่ะ ปนหมดแล้วแม่ฟังเสียงสิ ปนละเอียด มีเลครับ2ห่อ นี่ กูว่ากล่องทำไมหนักหนักทั้งโอ้โหซอสภูเขาทองนะฮะทั้งซีอิ๊วขาวนี่น้ำตาลอีกโลนึง โอ้โห น้ำตาลให้ไม่พอนะให้เกลือมา2ห่อด้วย คุณแม่ฮาจัดเลยอันสุดท้ายที่ชอบที่สุดแล้วนะฮะคุณแม่ใส่มาให้ด้วย500 บาทโอ้โห ขอบคุณแม่มากๆเลยนะครับผมเนาะก็ขอบคุณไม่ได้ขอบคุณเลยขอบคุณสำหรับ500นี้นี่แหละนะฮะ นะอะไรนะ เดี๋ยว น้องยูเอากล่องสุ่มมาให้ ไปแอบใส่มาเหรอ โอ้โห อ่ะ กล่องสุ่มของน้องยูครับ นี่ อันนี้ตอนไปเดินที่ห้างแล้วมันหอมมากๆครับน้องยูไปซื้อมาให้ ก็เป็นแบบ ไอ้ที่หอมระเหยอะที่ใส่อยู่ตามห้องนะ โฟมล้างหน้าของญี่ปุ่นนะครับโฟมฟูจินะฮะโคนที่เป็นแบบสีดำๆถ่านภูเขาไฟฟูจิเนี่ยนะฮะ กลัวแบบว่าคิดถึงญี่ปุ่นนะครับแต่เอามาให้ด้วย นี่อะไรอะ body lotion เจนนี่สวีท ใช้บ่อยมากเลยเหมือนซื้อมาแล้วเอามาให้เราเพื่อที่ตัวเองจะใช้เองนะครับ <laughs> เป็นกล่องสุ่มที่หยิบไป3อันนี้คือสำหรับตัวเองล้วนๆแต่ฟอร์มเอามาให้เราแน่นอน โอ้โห sweet potato นะฮะอันนี้เนี่ยเห็นเลยครับว่าได้ฟรีมาเมื่ออาทิตย์ก่อนนะครับ แล้วก็เอามาให้เรานะฮะโอ้โหเป็นคลิปที่บอกว่าคลิปนี้หน้าด้านที่สุดแล้วนะครับ <laughs> คนให้ก็หน้าด้านด้วยนะครับเอาของฟรีมาให้เรา นี่อันนี้สีส้มๆเพื่อนๆคืออะไรวะมันเป็นผ้านะมันเป็นผ้าห่มหรือเปล่า แค่ <laughs> ชุดโกโกวา โอ้โห น้องยูซื้อชุดโกโกวามาให้ เป็นกล่องสุ่ม สบายใจได้แล้วเดี๋ยวมันต้องบังคับใส่แน่นอนครับเพื่อนๆ ถ้าได้ชุดโกโกวามาอย่างนี้ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับก็เป็นกล่องสุ่มนะครับที่เราไปเป็นคนร้องขอเองนะครับ จากทุกๆคนที่มอบให้มาครับ ก็ต้องบอกว่าขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะสำหรับทุกท่านเลยที่ส่งมาให้นะครับ แล้วก็ยังไงเนี่ยฝากทุกคนครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยครับ ก็ช่อง Guide Boat Channel ก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะว่าเราจะทำคอนเทนต์ที่หลากหลายนะครับ ก็จะไม่ใช่แค่ต้นไม้อย่างเดียวแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงเนี่ยฝากเพื่อนๆที่กดไลค์กดติดตามมาจากต้นไม้นะครับ ก็ติดตามกันต่อไปด้วยนะครับ เพราะว่ายังไงเราก็จะมีต้นไม้มาอัปเดตให้เรื่อยๆด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็ยังไงก็ฝากนะฮะกดไลค์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย